สำรับที่ 2 แกงเลียงผักรวม วัตถุดิบ ปลาช่อนย่าง บวบ ฟักทอง เห็ดฟาง ข้าวโพดอ่อน เกลือ ส่วนผสมของเครื่องแกง มีกระเทียม หอมแดง พริกขี้หนู พริกไทยดำ กะปิ นำส่วนผสมทั้งหมดโขลกกับครกพอหยาบๆ ตั้งน้ำให้เดือดแล้วใส่ส่วนผสมที่โขลกลงไป ตามด้วยใส่ฟักทองลงไปก่อน ฟักทองจะเริ่มนิ่ม จึงใส่บวบและข้าวโพดอ่อนตามลงไป จากนั้นใส่ผักที่เหลือลงไป เมื่อเริ่มสุกจึงค่อยใส่ปลาช่อนย่างและเกลือ ตักใส่ชามพร้อมเสิร์ฟ เมนูนี้สามารถใส่ผักชนิดอื่นที่สามารถหาได้ตามท้องถิ่น